หอมจังเลยค่ะแม่
อ่านี่ของลูก แม่ทำใส่ปิ่นโตไว้ให้ด้วยนะลูก เอาไปแบ่งเพื่อนๆที่โรงเรียนกินด้วยล่ะ
ขอบคุณค่ะแม่ รักแม่ที่สุดเลย หนูไปโรงเรียนก่อนนะคะ
นักเรียนทั้งหมดตรง นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ป้าเอ้ยไปกินข้าวกัน
แป๊บหนึ่งนะนิดเขาขอไปหยิบปิ่นโตก่อน วันนี้แม่ทำกับข้าวมาให้เขาด้วย เดี๋ยวเอาไปกินด้วยกันนะ เฮ้ยน้อง ทำไมเดินไม่ระวังเลยอ่ะ
พี่ครับผมขอโทษครับผมรีบวิ่งขึ้นไปรองเท้าครับผมขอโทษครับ
แย่แล้วอ้อยอาหารที่แม่เธอทำมาให้หงหมดแล้ว
เสียดายจัง แม่อุตส่าห์ตื่นมาทำให้ตั้งแต่เช้า
ไม่เป็นไรนะอ้อยเดี๋ยวเขาช่วยเก็บเอง
ประกาศไปยังเด็กหญิงอภิชยาสิงห์สมบูรณ์ น้องอ้อยนะคะป สี่ทับสองตอนนี้ผู้ปกครองมารอรับแล้วนะคะ ขอให้มาพบผู้ปกครองที่ห้องประชาสัมพันธ์ในเวลานี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลูก เมื่อเช้าแม่เอาข้าวมาส่งให้พ่อโดนรถเฉี่ยว ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลนะ
ฮะ แล้วแม่เป็นอะไรหรือเปล่าคะ แม่เจ็บตรงไหนหรือเปล่า
แม่ไม่เป็นไรมากหรอกลูก ตอนนี้พักดูอาการอยู่ที่โรงพยาบาล เดี๋ยวเราไปหาแม่กันนะ
อ้อย
แม่จ๋า อ้อยมาแล้วค่ะ แม่เป็นยังไงบ้างคะ แม่เจ็บตรงไหนหรือเปล่า
แม่ไม่เป็นไรมากหรอกลูก แม่แค่โดนรถเฉี่ยวนิดเดียวเอง ตอนเอากับข้าวไปให้พ่อ แต่คืนนี้พ่อจะนอนอยู่กับแม่ หนูนอนอยู่คนเดียวได้ใช่ไหม
ถ้าอย่างนั้นคุณแม่ช่วยโทรบอกแม่ของนิด ขอให้นิดมานอนที่บ้านเราเป็นเพื่อนหนูได้ไหมคะแม่
สวัสดีค่ะ คุณแม่น้องอ้อย
สวัสดีค่ะคุณแม่น้องนิด
เห็นน้อง ค่ะเห็นน้องนิดบอกว่าคุณแม่ประสบอุบัติเหตุ คุณแม่เป็นไงบ้างคะ
คุณหมอบอกว่าไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าคุณแม่จะต้องนอนโรงพยาบาลอีกหนึ่งคืน ทีเนี้ยคุณพ่อจะต้องนอนอยู่กับคุณแม่ ก็เลยจะรบกวนคุณแม่น้องนิดนะคะ ให้น้องนิดไปนอนเป็นเพื่อน น้องอ้อยที่บ้านคืนนึงนะคะ กลัวน้องอ้อยแกจะเหงาอะค่ะ
ได้เลยค่ะคุณแม่เดี๋ยวบอกน้องนิดให้เก็บของนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะไปส่งที่บ้านให้นะคะ
ค่ะ ขอบคุณแม่น้องนิดมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ป้าอ้อย เดี๋ยวพ่อจะไปส่งลูกก่อนนะ แล้วก็จะไปเก็บของแล้วก็มาเฝ้าแม่ด้วยนะคะ
งั้นหนูกลับก่อนนะคะแม่ แม่หายไวๆนะคะ หนูรักแม่นะคะ
เดี๋ยวผมกลับมานะคุณ
จ้าพ่อฝากดูแลลูกด้วยนะ
อ้อยเธอยังไม่นอนอีกเหรอ
ใช่นิด เขาอะคิดถึงแม่มาก แล้วก็คิดถึงแกงไก่กะลาที่แม่อุตส่าห์ทำให้วันนี้ด้วย เราทั้งสองคนน่ะ ไม่มีใครได้กินเลย
แม่ต้องมีวัตถุดิบเหลืออยู่ในตู้เย็นอีกแน่ๆเลย
อืม งั้นเอางี้ไหมพรุ่งนี้อ่ะเราตื่นแต่เช้ามาทำแกงไก่กะลาด้วยกัน
เธอทำเป็นเหรออ้อย
ทำเป็นสินิด เราอ่ะกินมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว
แกงไก่กะลาเป็นอาหารพื้นบ้านของชาวตำบลหนองปลาไหล ที่ทำและสืบทอดกันมาเป็นร้อยๆปีแล้วนะลูก
พร้อมหรือยังนิด
พร้อมแล้วจ้าเพื่อน เธอจะให้เราหยิบอะไรตรงไหนบอกเราได้เลยนะ
แกงไก่กะลาเป็นเมนูประจำถิ่นตำบลหนองปลาไหล อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี โดยใช้กะลามาเป็นวัตถุดิบในการทำอาหาร โดยสามารถดัดแปลงและปรับปรุงใช้กับเนื้อสัตว์อย่างอื่น ที่สามารถนำมาทำอาหารได้ เป็นรสชาติที่ชาวชลบุรีมีความชื่นชอบเป็นอย่างมาก
โอ้โห อร่อยมากเลยอ้อย รสชาติเผ็ดร้อน หอมกลิ่นเครื่องแกง
จริงด้วย นี่เหมือนรสชาติที่แม่เราเคยทำให้กินเลยนะ
งั้นเราขอตักแบ่งไปให้แม่เราชิมบ้างนะ
ได้สิ แต่คงต้องทำเพิ่มแล้วล่ะ แค่เนี้ยคงไม่พอหรอก
นิดไปได้แล้วลูก เดี๋ยวไปโรงเรียนสาย
ค่ะแม่
แกงไก่กะลาไม่ใช่แค่เมนูอาหาร
ไปลูกสายแล้วไปโรงเรียนกันดีกว่า
แต่เป็นเรื่องราวของความทรงจำ ความรัก ความสุข ความอิ่มใจ ความห่วงใย และความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างผู้คน โดยผ่านการแบ่งปันในสังคม